ครับมื้อนี้ก็เข้าสู่เมนูตุ๋นๆครับเมนูง่ายๆกันครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสุผู้สุคนกับพบกับผมแล้วครับปามีกับซ่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับ มื้อนี้ก็สิมาตุ๋นไข่ทรงเครื่องครับใส่ผักใส่หอมแซ่บๆครับมื้อนี้ เมนูง่ายๆครับอันดับแรกก็ใส่พริกใส่เกลือลงไปแล้วครับผม แล้วก็มีหอมแดงซอยแล้วก็ตะไคร้ ใบมะกรูดซอยครับใส่ลงไปพร้อมกันครับตำให้มันละเอียดครับผม ตามภาพตามคลิปที่เห็นนี้นะครับผม ตำไปเรื่อยๆละเอียดเดบ่ละเอียดเดสร้างมันครับ เข้าขวาลงหม้อแซ่บบ่คักคือเก่าพอละเอียดแล้วก็เตรียมไข่ครับประมาณ สามสี่ หน่วยห้าหน่วยก็ว่ากันไป ที่เห็นนี่ก็สี่หน่วยครับ ทำการเบาะครับผมเบาะใส่ถ้วยครับ ได้เรียบร้อยแล้วก็ ตีให้มันแตกครับ ไข่แดงกับไข่ขาว ตีลงไป โปะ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  หลังจากนั้นก็ ทำการปรุงครับผม ปรุงก็บ่ต้องใส่หยังหลายครับ ใส่ ไข่ชูรสครับผม ใส่ลงไปครับผม ตามด้วยก็น้ำปลา ปิดท้าย ด้วย รสดีครับผม ใส่ลงไปครับกะปริมาณเนาะครับแซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับเจ้าของเฮ็ดนะครับผม แต่ก็แซ่บบักคักคือเก่าครับ หลังจากนั้นก็จะทำการคนตีโปะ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 ให้มันเข้ากันครับผม เอาละ พอเข้ากัน จักหน่อยแล้วก็ เตรียมเครื่องที่เรา ตำแล้วนะครับผม พวกพริกพวกตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็หอมบัวนะครับเอามาใส่เลยครับผม ใส่กับไข่ที่เราปรุงไว้เมื่อกี้นะ ตีไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปครับผม ใส่ลงไปแล้ว ก็ทำการคนให้มันเข้ากันอีกทีนึงครับผม คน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 ตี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 มันเข้ากันคือเก่าครับ พอมันเข้ากันแล้วเด้ครับแล้วก็ทำการเอาหอมใส่ปิดท้ายครับ หอมก็ มีไอ้ ผักหอมป้อมครับผม ใส่ใบกะเพราไว้ให้มันหอมนำ แล้วก็คนเข้ากันให้มันน้อยนึงครับ พอได้ทีแล้วก็ ทำการเอาไปนึ่งเอาไปตุ๋นครับ ค้างหม้อใส่ซึ้งเรียบร้อยครับ โอ้ลืมไปครับผมอย่าลืมเติมน้ำจักหน่อยครับเพื่อให้มันไข่ฟูฟู ทำการนึ่งเลยครับมันเนี่ยปิดฝาครับ เป็นอันว่าเสร็จครับมันเนี่ย รอสักพักก้าเอาครับมันสุกก็ได้ประมาณ สองถึงสาม นาที ถ้ามันน้ำเดือดๆขึ้นอยู่กับน้ำมันเดือดบ่เดือด พอเปิดเบิ่งก็สุกเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ เป็นจั่งใดพี่น้องครับ เป็นตากินบ่ ไปเบิ่ง น้องผมโตนกินเลยครับผม โอ้นะ กินกับแจ่วกับปิ้งตับปิ้งไตพู้นนะ แซ่บบักคักพี่น้อง ดึงหูก็บ่ออกไผมาก็บ่เอิ้น มีผักพร้อม มีฮ้อนบวกๆลวก มะเขือ กับแจ่วกินกับไข่ตุ๋นโอ้ยแซ่บเมนูง่ายๆแต่ก็แซ่บบักคักครับพี่น้อง ครับพี่น้องเมนูนี้ก็บ่มีหยังหลายครับแค่นี้ครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องผงต้นในคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่สิพาไปเพิดไปเพลินไปแซ่บบักคักหม้องใดก็ค่อยว่ากัน มีหยังก็ติเตียน คอมเมนต์มาได้ครับผมเพื่อได้ไปปรับปรุงแก้ไขครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ